สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักเจอกันอีกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ โหวันนี้ไม่เหงาเลย ไม่เหงาเลย อาจารย์ทำผิดอีกแล้วไม่เหงาเลย ดีนะเนี่ย ฮะ พอทำผิดปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย อาจารย์จะไม่เหงาเพราะว่ามีพี่น้องคอมเมนต์กันยาวเหยียด เขาบอกว่าอาจารย์ให้เลขเก่าให้เลข ข้างล่างเป็นงวดเก่าว่างั้น <coughs> อาจารย์ก็ว่ามันไม่เก่าแล้วอาจารย์ก็ไปเขียนวันที่ใส่เนาะเสร็จแล้วอ้าวมันก็เลยไปดูของ VIP ก็เขียนใส่เข้าไปมันเป็น8งวดที่แล้วเนาะ <coughs> มันเป็น8กับ7แต่ว่าตัวเลขไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ เป็นงวดใหม่นะคะเลขมันคล้ายกันอาจารย์ก็ว่าเลขมันคล้ายกันมันก็แล้วมันก็ คิดว่าเป็นเลขงวด ใหม่ ที่ไหนได้อีกงวดนี้มันเป็นงวดเก่าเนี่ยแต่อาจารย์ก็มันงวดใหม่นี่เขียนวันที่ผิดพอมาดูมันไม่ใช่อันนี้มันเป็นงวดเก่าเนาะอ่ะนี่อันนี้งวดใหม่พี่น้อง แคปได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวทำให้พี่น้องไม่มั่นใจอันนี้ พอดีเลขอ่ะมันเหมือนเดิมมันเหมือนกันเนาะ งวดนี้ ข้างล่างมั่นใจมาก แล้วก็ เห็นไหมคะพี่น้อง เด่น7กับ8นะของอาจารย์แล้วก็พี่น้องจะใส่อะไรก็แล้วแต่พออาจารย์ดูปุ๊บอ้าวมันเลขงวดเก่านี่นะมันไม่มี4เห็นไหมคะ งวดก่อนเนาะไม่มี4เป็นงวดเก่าจริงๆแล้วพอมาดูอ้าวเขียนผิดจริงๆตอนแรกจะนึกว่าอาจารย์เขียนผิดเขียนวันที่ผิดอุตส่าห์มาเปลี่ยนเป็นตัวเลขเห็นไหมคะ พอมาดูคำนวณอีกทีอ้าวเลขวิ่งมันเลขตัวเดิมก็เลขตัวเดิมจริงแต่ว่าไม่มี4นะแต่งวดใหม่เนี่ยมันจะต้องมี4เนี่ย อ่ะนั้นถูกแล้วนะพี่น้องอาจารย์มองผิดขออภัย ก็ถึงบอกทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าผิดไม่เหงาเลยพี่น้องจะเตือนตลอดนะคะแคปได้เลยนะคะ อ่ะงวดนี้แล้วก็เข้ามาก็คุยกันเหมือนเดิมเนาะให้ได้10นาทีนะถึงจะออกได้ไม่งั้นก็ เขาไม่รับรองนะ YouTube อะต้องให้ได้10นาทีขึ้นไปถึงจะ เอามาลงออกอากาศ ไม่งั้นก็จะไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็คุยกันแล้วก็พี่น้องหลายท่านที่ถามมาเรื่องกาแฟก็เลยคุยบอกได้เลยเนาะตอนนี้ว่ากาแฟ ถ้าพี่น้องอยากได้ ก็อาจารย์ก็ไม่ได้ปิดอะไรเนาะกาแฟมี10ซองขายราคา290จากกล่องหนึ่งสัก เกือบ500อ่ะพี่น้องอันเนี้ยบอกตรงๆหลายร้อยอยู่นะก็อาจารย์ก็ขายแค่นี้แหละได้ไม่กี่บาทก็ช่างมันเถอะ ก็ให้พี่น้องได้ทานได้สุขภาพดีได้บุญด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นก็เอาราคานี้เนาะใครอยากได้ถ้าสั่ง3กล่อง6กล่องเงี้ยต้องออกเองนะค่าส่งอ่ะเพราะว่าอะไร อาจารย์ได้ไม่กี่สตางค์ไม่กี่บาทเนาะแต่ถ้า10กล่องอ่ะพอช่วยได้10กล่องจะไม่คิด ค่าส่งเลยจะไอ้นี่ให้ อ่ะได้แล้วนะข้างล่างนะอันนี้ของแท้แน่นอนนะ วันที่16เดือน9อาจารย์รดาพาเติมบุญเนาะ เลขรองมาก็คือเลข4เลข1เลข5เลข6เลข9อันนี้แน่ๆนะงวดก่อน เลข1มันจะไม่ใช่ละเลข1เลข5เลข3เลข2เลข6เลข9คนละเลขกัน อาจารย์ขอโทษด้วย ให้ดูผิดหยิบผิดทุกทีเลยรอบแรกเหมือนกันชุดคัดเล่นเอาของเก่าให้พี่น้องดูพอให้ของเก่าดูเท่านั้นแล้วอุ้ย พี่น้อง คอมเมนต์กันมาเพียบมาเตือนบอกอาจารย์ให้ของเก่าแล้ว ต้องเริ่มใหม่เอาใหม่แต่วันนั้นมันเป็นชุดคัดเล่น ก็ มันก็ไม่ได้เร่งด่วนอะไรแต่ <coughs> วันเนี้ยมันเป็นวันเร่งด่วนเนาะเดี๋ยวพี่น้องอยากได้เลขก็จะคาใจข้ามวันข้ามคืนไม่ได้แล้ว อ่ะ มีอะไรก็ทักหาอาจารย์แล้วก็แคปมานะคะแคปมาหากันแคปไว้แล้วก็มีอะไรก็โทรมาอยากได้อะไรอยากได้น้ำหอมอยากได้กาแฟอยากได้วิตามินซีหรือว่ากะปิหรือว่าจะเป็นปีเสี้ยหรือจะเป็นสร้อยข้อมือที่อาจารย์ใส่เนี่ยเย็นนะเพราะว่าอะไร พวกหยกเนี่ยมันจะเย็นยิ่งหน้าหนาวเนี่ยแตะกันไม่ได้เลยนะเย็นมาก อ่ะแล้วก็ใครอยากได้เป็นไหมทองหรือว่าอะไรต่ออะไรก็ทักเข้ามาได้เมื่อก่อนมีอะไรนะ ไหมดำอ่ะเขาเรียกอะไรอาจารย์จำไม่ได้แล้วอันนั้นมีคนเช่าไปแล้ว ก็เกี่ยวกับพวกลมพัดลมเพอะไรที่เขาบอกอ่ะ ช่วยได้แล้วก็ใครสนใจเรื่อง ดอกไม้หยกเป็นแกะเป็นดอกไม้แกะเป็นนกยูงแกะสลักเนาะใครมีคู่หนึ่งตั้งโต๊ะ อันนี้ก็ได้มาจากเมืองจีนนู่นน่ะเมืองจีนหรือเวียดนามอ๋อเวียดนาม ไปเมืองจีนได้แต่แหวนใส่เอง แล้วก็ไม่ได้อะไรมาแต่เวียดนามมาได้มา ไปเวียดนามส่วนมากจะได้มาแล้วตามมาทางเรือดีไม่แตก ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะมันจะเป็นตั้งโต๊ะมีขาดมีที่รองตั้งด้วย ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาเนาะ เกี่ยวกับหยก เดี๋ยวนี้หายากนะยิ่งประเทศเขาตอนนี้เขาไม่ขุดกันแล้วพี่น้อง ก็เซ็นซื้อที่จัดฮวงจุ้ยบ้านน่ะเขาบอกว่าอาจารย์มีอยู่เท่าไหร่พอแบ่งปันไหมอาจารย์แบ่งปันไม่ได้เพราะว่าพี่น้องอาจารย์เนี่ย ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยได้ขาข้างเดียวกันไปทั้งนั้นเกิดให้ไปแล้วบางคนอยากจะมาเอาใหม่ก็จะไม่ได้คู่อาจารย์เป็นห่วงนะปล่อยไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปตัวเดียวอ่ะขาดคู่อ่ะจัดคู่ให้เขาซะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ขึ้นราคานะ ราคายังเดิมยังคงเดิมเพราะว่ายังให้โอกาสกันอยู่เนาะ เราไม่ทำให้พี่น้องเสียโอกาส เพราะว่าบางท่านได้ขาขวาขาขวาก็ตัวเมีย เรียกโชคลาภตัวผู้ก็ปัดปกป้องปัดเป่านะมันเป็นคู่กันเนาะผีเสียเนี่ยเขาเป็นคู่เพราะฉะนั้นก็ใครได้ตัวเดียวก็ถ้าพูดถึงใครมีโชคแล้วก็เอาไปเข้าคู่ ถ้าใครได้ไป โอกาสไปต่างประเทศนะก็จะเห็นเลยเขาตั้งข้างซ้ายข้างขวาเลยนะประกบคู่กัน ใครไปเล่นการพนันเนี่ย ไปจ้องตาปุ๊บกระเป๋าเนี่ยไม่เหลือสักบาทแล้วกระเป๋าปิ้นออกมาเลยแล้วกันเขาก็รักเจ้านายปีเสียนี่เป็นอะไรที่ซื่อสัตย์รักเจ้านายใครได้ไปก็เขาก็จะเรียกทรัพย์ให้เจ้านายถ้าใครไปเล่นการพนันแข่งกันสู้กันน่ะใครเหนือกว่าคนนั้นก็จะได้ ก็ ชนะไปประมาณนั้นเนาะใครอยากได้ก็ทักเข้ามามีปีเสียเนี่ยของอาจารย์มี สองสี สีเขียวสีแดง3สีฮกลกซิ่วแล้วก็นางพญาเนาะราคาก็กันเองเหมือนเดิมราคาลูกศิษย์นั่นแหละเนาะวันนี้ก็ที่พูดไปนี่เพื่อจะให้ได้10นาทีแล้วก็จะออกนะนี่7นาทีแล้วพี่น้อง อ่ะงั้นก็ให้พี่น้องแคปอีกทีแล้วกันพี่น้องแคปอันนี้แล้วเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเอาอีกทีล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2ตัวนะคะ เห็นไหมคะไม่ใช่ผิดนะเพราะอาจารย์ให้เลขเห็นไหมคะเนี่ย มันเป็นของเขาจริงๆไม่ผิดนะอันนี้อาจารย์ทำไว้เนี่ย อ่ะเลขล่าง7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครที่ยืนมองอยู่อยากรวยแล้วไม่กล้าเข้ามาเป็น VIP อ่ะ ก็ ตัดสินใจเอานะ อยากเข้ามาก็เข้ามางวดนี้ปังงวดนี้รวย บอกได้แค่นี้แหละ งวดนี้อาจารย์มั่นใจเนาะ ชุดคัดเล่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครอยากได้สูตรโต๊ดก็ทักเข้ามาเนาะส่งไปถึงบ้านเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกนะเพราะว่าตลอดชีพเนี่ย ทำครอบคลุมไว้หมดไม่ต้องกลัวผิด แม้ว่าจะออกตองออก6ตัวเป็นรางวัลที่1เลขตัวเดียวก็ยังเข้าเพราะว่าอะไรออกตองออกเบิ้ลออกหามอะไรได้หมดเพราะว่า ทำครอบคลุมไว้หมด พูดไปก็ให้พี่น้องแคปไปเนาะ ถ้าใครอยากได้สูตรกำลังวันก็ทักเข้ามาได้กำลังวันอาจารย์ไม่ค่อยจะเอามาคุยหรอกเพราะว่ามันเข้าดี พี่น้องที่ได้ไปเนี่ย เขาก็เอาไปเล่นไปตัดเล่นเนาะมันก็มีหลายตัวอยู่นะไม่ใช่เป็นเลขตัวเดียวนะแต่ว่าเอาไปตัดเล่นได้นะคะพี่น้อง อาจารย์ก็เรียงไว้อย่างนี้เผื่อใครแคป วันนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะเอาเลขมาให้แล้วอะแล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ ว่างก็เข้ามาคุยกันใหม่นะคะ ก็รีบด่วนแล้วกันใครที่อยากรวยไม่ต้องไปยืนดูเขารวย เรามีสิทธิ์รวยได้นะคะ เดี๋ยวเอาเลขวิ่งไว้ตรงนี้แล้วกัน2ตัวล่าง เพราะว่าเมื่อกี้นี้ พลาดไปขออภัยนะคะพี่น้อง กราบขออภัยที่ให้เลขผิดให้พี่น้อง เนี่ยพอเปิดอยู่เนี่ยพอมันพับมานี่มันกลายเป็นของเก่าทันทีพี่น้องเนาะ อาจารย์ก็ทำผิดไปขอโทษนะคะ ไม่ว่ากันนะให้อภัยกันนะคะ วางไว้ตรงนี้เลย โอเควันนี้ก็เจอกัน2รอบพอดีนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ